ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มี เกมดีๆมาฝากหนึ่งเกมนะครับ เอาเสียงหน่อย ให้พวกคุณได้ยินเสียงเพลงในเกม นะครับ นี่ก็มีเกมดีๆมาฝากหนึ่งเกมครับ Saints.Row 4ครับ โอเคครับมาสอนโลอีกแล้ว Saints.Row IV นะครับเรียก Saints.Row 4นะครับ นี่ ทิ้งลิงก์โหลดมาให้แล้ว ก็เหมือนเดิมครับแม่เหล็ก นะแอปพลิเคชัน ผมมีแล้วผมก็ไม่เอาอีกนะครับนะโนไป เนี่ยครับ นี่ แล้วคุณจะได้อย่างนี้มา คลิกได้อีก นะครับ Saints.Row IV ลงไปครับแล้วไปคลิกเข้าไป ไปคลิกเข้าไปคลิกครับ นี่ครับก็เข้าไป setup ครับ เยด โอเค แล้วมันจะมีเสียงเหี้ยขึ้นมานะครับ ตอนที่โปรแกรม ในการลงขึ้นมา มันจะมีเสียงอะไรมาไม่รู้ แล้วคุณก็หาว่าคุณจะลงไว้ได้ไหน ผมก็ลงไว้ได้ดีนะครับ Saints.Row 4 install ก็รอไปจนโหลดเสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จ มันก็ finish ครับ แล้วก็ไปตรง crack ครับ copy ไปหมดครับ ไม่ copy copy ครับ หรืออาจจะ Ctrl C ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็มาวางครับ นี่วาง มาไปเลย แล้วก็โดดทับไปหมดครับ ทับ ทับ ทับหมดครับ เนี่ยจะได้3ตัวนี้มา ก็ เข้าเล่นเกม Saints.Row IV4 ได้แล้วครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ